สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ ก็ออกมาดูตัว ครับ ดูตัวกินดอกไม้ อันนี้ต้นแรกที่จอดเลยนะครับ ยังไม่เห็นครับเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นพุทราก็ยังไม่มีตัวครับ พุทราก็เริ่มออกดอกแล้ว ครับ พุทราเริ่มออกดอกแล้วน้ำเริ่มเยอะแล้วครับเพื่อนๆนะครับดอกพุทรา พุทราเนี่ยจะทำให้ไอ้ตัวน้ำเยอะน้ำหอมครับเพื่อนๆน้ำเขาจะหอม ดูครับโอ้ตรงนี้มีพวงชมพูด้วย ครับ แต่ยังไม่เห็นผึ้งนะครับ แสดงว่าจุดนี้ไม่มีหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจครับ บนนั้นก็ มีครับ นี่ครับดอกขาวๆน้ำน้อยครับดอกขาวเนี่ย <laughs> แต่ยังไม่ไม่เห็นมีตัวผึ้งนะครับ หรือว่าเป็นเพราะอากาศก็ไม่รู้ แดดมันไม่ออกครับเพื่อนๆแดดมันไม่ออกเลยทำให้การตามตัวนี่ยากมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ดู เอ่อ หลังที่จะตีดีฟ่า ไปกันครับ เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนเลย อ่าลืมสวัสดีเพื่อนๆครับ อ่าเจอกันอีกแล้วนะครับพานโทน มาในชุดลอยอีกแล้ว ครับ เกงยีนไซบิ๊กอีเลย วันนี้ไซบิ๊กอีตีผึ้งเลย <laughs> อืม ชุดรอเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้จับเสื้อตัวไหนได้จับเกงตัวไหนได้ใส่ <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่หลังเลยดีกว่า อ่าไปครับ มาถึงรถแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะ กับพานโทน เจ้าเก่า นี่ตอกทอยครับ ขึ้นต้นนี้ ตอกไปแล้วเจ็ดแปดลูก เหนื่อยครับ ร้อน อากาศอบอ้าวครับ เราจะไปกันเลย ขอผูกเชือกแป๊บนึงก่อน โอ้ อ่าครับเพื่อนๆเกือบจะถึงแล้ว นู่นนะครับรังอยู่บนหัวผมนู่น ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่เลย รัง ว่าจะแหวกน้ำขึ้นมาได้ <laughs> เพื่อนๆดูเอาดิครับ ผมแหวกลงมาจากข้างล่างนู่นนะ น้ำเล็บเยี่ยวกับน้ำเอ่อชะอมปลาครับ สุดทรหดเลย เดี๋ยวต้องตอกถอยสักสี่ห้าลูกครับ ขึ้นไปถึงข้างบน ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะ <laughs> ยังมองไม่เห็นอะไรครับยังทึบอยู่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับเพื่อนๆขอตอกถอยแป๊บนึงก่อน เหนื่อยครับ ดูรังผึ้งกันไปพังๆก่อนนะ ขอตัวตอกถอยแป๊บนึงก่อน โอ้ภาพสั่นครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ เออ เพื่อนๆขอขอจุดครบไปก่อนนะครับเพื่อน ภาพจะสั่นๆหน่อยนะครับกิ่งไม้มันไม่มีที่เหยียบ ทุลักทุเลเลยครับเพื่อนๆ <laughs> อืม สั่นหน่อยนะครับ <coughs> ทุลักทุเลน่าดูเลยครับ ค่อยๆมาทีละน้อยทีละน้อยครับ ค่อยๆจับไปนะครับเพื่อนๆ <laughs> จะถึงแล้วครับอึดใจเดียว <laughs> อีกสองลูก เออ อีกสองลูกครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆเราก็ได้มาถึงแล้ว นี่ครับชมหน้าหลัง นี่ครับ ไม่มีน้ำเลย โอ้ แย่ครับ เดี๋ยวครับไม่ถนัด นะครับได้มุมนี้มุมเดียวนะครับเพื่อนๆได้มุมนี้มุมเดียว ไม่มีกิ่งทายครับ ลักเหลครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ครับนี่ครับ หนึ่งแผ่น ได้แต่ตัวอ่อนนี่แหละ ครับเพื่อนๆ แผ่นที่สอง นะครับเพื่อนๆแผ่นที่สาม เรามาดูน้ำหัวกันดิ มันเป็นยังไง น้ำไม่มีนะครับเพื่อนๆน้ำไม่มีมีนิดเดียว ขอได้กัดครับ อืม นะครับเพื่อนๆเกสร แผ่นสวยๆเลย ประมาณสักครึ่งโลได้ ผสมน้ำนิดนึง ตรงนี้น้ำเหนียวเลย ครับเสร็จแล้วครับปฏิบัติการจู่โจม ปฏิปฏิบัติการจู่โจมของพานโทนเสร็จแล้ว <laughs> เปิดหน้านิดนึง อ่าโลโก้ผมนะครับเนี่ยหน้าผมเนี่ยเป็นโลโก้ เอาครับขอตัวลงก่อนนะเดี๋ยวอะ ครับเสร็จแล้ว เพื่อน มาถึงตาลงแล้วตอนนี้ อ่าต้องถึงตาลงแล้วนะครับ อ่าต้องขอตัวก่อนนะครับ ลงยากหน่อยนึงกิ่งมันโหนๆอยู่ อ่านะครับเพื่อนๆเราได้ลงมาถึง รถแล้ว นู่นนะครับ พุ่มใหญ่นู่นน่ะ ออกมาจากพุ่มใหญ่นู่น เดินเลาะออกมาถึงรถแล้ว อ่าเรามาอัปเดตนะครับ ดูชมหน้าผานนะ เหนื่อยล้าแย่เลยเอาน้ำแย่เลยวันนี้ <laughs> ผมเห็นเพื่อนๆมีแต่กิ่งเลี่ยมๆกันทั้งนั้น ของผมนี่อะไรก็ไม่รู้ มาอัปเดตนะครับ น้ำ น้ำหวาน <laughs> นี่นะครับน้ำหวานได้สักเดี๋ยวจะกัดกินเลยอันเนี้ยเดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวผ่านกินให้โชว์โชว์ให้ดูเลย ผ่านโทนนะครับผ่านโทนจะโชว์ให้ดูเลย นี่ครับเกสร เกสรได้ประมาณสักครึ่งโหลหลังนี้ ตัวอ่อนก็ตัดมาสามแผ่นครับ ตัวอ่อนก็ตัดมาสามแผ่นครับ นี่นะครับ สามแผ่นแบบนี้เลย เหนื่อยนะครับ เพื่อน จะมากินโชว์เลยน้ำหวาน อื้อหือ อืมอร่อยครับ อือหือ สดๆจากต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ชื่นใจมากเลย อืม อืม อร่อยครับ ของแท้แบบนี้ ครับ อีกสองคำ สุดจะบรรยาย หมดแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับเพื่อนๆ กินโชว์เลย